มึงนี่ ถอดกางเกงยังเนี่ย
ยังถอดเสื้อก่อน
เอาเร็วๆ ถอดกางเกงบอกด้วยนะ
เออนี่กำลังถอด ดูอะไร
ไม่ได้ดู
กูไม่อยากให้มึงเห็นก่อนเวลาอันควร
เสียดายทำไมมีอยู่หน่อยเดียวเอง
เออ นี่มึงเห็นนั่นนกหัวจุก
อ๋อเหรอ
ไม่เสียกูเลี้ยงไว้
เออเร็ว
มาต่อ ไอ้ดูจังจะเก็บตังค์แม่มซะเนี่ย
ของมึงเร็วมึงอย่าช้านะ เอาเร็ว
เออ
เอาเร็วเข้าอย่าช้า เอาโถ อะไรของมึงเนี่ย
มึงไม่เอาอันสั้นๆมาหรอ
ก็มึงมันโง่มึงมาทำไม่เป็นกูทำให้
เอา
อ่ะทำดีๆออกไป เนี่ยแหละอ่ะจับไว้ อ่ะถือ
เอาเร็วๆเข้า อย่าให้มันแน่นมากนะเว้ย ห้องน้ำยิ่งไปยากๆอยู่ ปัดโท คนไม่ใช่แหนมเนืองไม่ใช่ แน่นขนาดนั้น มัดยังไงเขามึง แล้วเชือกธรรมดาไม่มีต้องเอาตะกรดมามัดด้วย
เออ มึงอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ
มันก้าวไม่ได้มาก
เออมึงอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
มึงรีบมาเดี๋ยวพวกห่อกูไปเข้าเมนแล้ว
เออกูจะเอาแล้วมาไปได้จะรีบกลับมา
เดี๋ยวเขานึกว่าอีเปรี้ยวมาหั่นกูไว้ในเสือ
มึงนะ น่าโดน
โดนได้ โอ้โห แล้วจะไปนานนะมึงอะ เมื่อยด้วยเนี่ยเมื่อย เอ้ย เร็วๆเว้ยนั่งไม่ได้ซะแล้ว อีค้าง เดี๋ยวอีค้างมาเดี๋ยวเสร็จเลยจะร้องเพลงรอมันหน่อยค้างเอ้ยฉันจะบอกให้ อีค้างมันไปประเดี๋ยวมันก็มา อยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกา อีค้างมันมาฉันจะได้โจ๊ะพึมพึมเพลง โดนกูแน่อีค้างอย่ารอให้กูสลัดเสือก่อนอีเสือเนี่ยมีประโยชน์ที่เปียกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันโดนโอ้ย อีค้าง
ไอ้มารุดเว้ย
จ๋า
ไอ้โง่
โอ้ไม่เห็นจะโก้ตรงไหนเลย
ไอ้มารุดเว้ย
อะไร
ไอ้ควาย
มึงรัดแน่นไปก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ออกมาแก้หน่อย
ตอนนี้กูหนีมึงไปแล้ว
อะไรนะ
กูหนีมึงไปแล้ว
อ๋อมึงหนีกูแล้วเหรอ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันวันหลัง อีค้างอีค้างรอกูด้วยอีค้าง